มากล้าพี่จะเป็นคนขึ้นไปข้างบนยานคนที่1,669,069 ล้านเข้าไอ้กล้าเข้าไอ้กล้าเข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 ้าฝนกดฝนกดฝนกด
มันก็อะ
ไอ้กล้าเข้ามาดิ
อ๋อประตู
มุมมองหันมาในกระช่างมันเข้ามาเลย
ไอเดินแบบนี้เข้าเหรอ
เขาบอกเขาอย่างนี้เลย อากา reset ไอ้กล้า reset ถึงจะหายต้อง reset
เอาจริงดิ
เออต้อง reset ไม่งั้นไม่หายเอาไปแล้วไอ้กล้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมนะครับ PanNifChannel นะครับแล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษครับผมใครวะ
ฮะ
แขกรับเชิญพิเศษนะแขกรับเชิญใคร
เป็นนึงยังไม่ได้อัด
บอกชื่อช่องมาดิชื่อช่อง
ชื่อช่องตังกาเกาหยา
กาเกาเหยียอากาวันนี้จะมาเล่นไม่เล่นแล้วไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเข้าบ้านเข้าบ้านไอ้กล้าเข้าบ้าน
ไม่ใช่เวลามาเล่นแล้ว
เออมันต้องไม่ใช่เวลาเล่นก็เข้าบ้านเดียวกล้าไปไหนไอ้กล้าเข้ามาเออไอ้อ้วน
มันเลี้ยวไม่ได้
อันนี้ก็ฝนกรดนะฝนกรด
ฝนตกอะไรนะพี่อันนี้คือฝนตกใช่ไหม
ฝนกรดไม่ใช่ฝนตด
ตกลง
ฝนกรดไม่ใช่ฝนตดมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
อ๋อมันเกิดขึ้นเองจากทางส้มตำ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยพี่แข่งมากใครตายก่อนวันแพ้
ไม่เอาอย่าเสี่ยงดิ
ดูเลือดดิ
ดูเลือดใครน้อยกว่ากันนะเออ
เดี๋ยวอะไรอยากเล่น โอ้เล่นไม่ถนัดเหรอโอ้ในคนรอดเยอะเกิน คน reset ดีกว่า
ทำไมชื่อก้าอยู่ที่หนึ่งอะ
ฮะอ๋อก็เก่งไง
Nice.
เราจะรอดูสถานการณ์ข้างนอกตรงนี้
ทำไมพี่ไม่กด reset อะ
เกลียดกด
เลื่อนมันเพิ่มให้ด้วย
รู้แล้วสูตรนะ เอาแล้วก็เอาอยู่นิ่ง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 
ไม่
อยู่นิ่งนี่กล้าพี่จะดูข้างบนพี่ตัวเตี้ย โอเคท้องฟ้าไม่มืดแสดงว่าไม่น่าจะเกิดทอร์นาโด
ไอเตี้ย
แต่อาจจะเกิดภูเขาไฟไม่ก็อุกกาบาต
ไอเตี้ย อะไร
สึนามิ ขึ้นที่สูงมาเร็วไอ้ก้าไอ้ก้าทางนี้ทางนี้ทางนี้ไอ้ก้าทางนี้เร็วเร็วเร็ว
ช่วยด้วย
ไอ้ก้าเร็ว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  ไปไปไปสึนามิจะมาในอีก1 นาที เร็วไอ้ก้าหายไปไหนวะ
นี่
โอ้โหฉันคุก
คุกมันมีกี่ชั้นเนี่ยโอ้โห
6 ชั้น6 ชั้นทำได้โอ้โหมันเป็นคลื่นเลยข้างบน คลื่นมาแล้วคลื่นมาแล้ว
มันอยู่ประมาณชั้นที่เท่าไหร่
ชนแล้วคลื่นชนแล้ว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 นี่ชนแล้วตู้มเรียบร้อย
ยังไงก็รอด
รอดปะหรือว่ามันจะล้ม
เฮ้ยเราไม่หานะ
Oh shit. Here we go again.
โอ้นั่นไงกูว่าโอ้โอ้ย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 ยังไม่ตายยังไม่ตาย เอากล้าตายเหรอ
พี่ขึ้นไปบนยานดิ
เดี๋ยวผมจะปล่อย
โอ้โห
คุณจำคำนี้ไหมครับ creeper จะระเบิด
มากล้าพี่จะเป็นคนขึ้นไปข้างบนยานคนที่1,669,069 ล้านเอ่ยคนที่เท่าไหร่
Yeah, boy.
นั่นแหละคนที่หนึ่ง
10มั้ง
ไม่รู้ครับ
ไอ้กา
ต้องจำคำ
สะพานถล่ม
เดี๋ยวคุณต้องจำคำ
พี่ตายดูข้างล่างพี่เห็นศพพี่ป่ะข้างล่างอ่ะ
เห็น
พี่ตายแล้ว
เอาคุณล่วงมาตายเหรอครับ
เออ
เฮ้ยชะตาเดียวกันกับผมนะครับตอนนี้ผมเล่นนะคอมผมก็ แบบคุณนี่แหละครับกระโดดลงมาตาย
กากา น้ำมาแล้ว
ขึ้นไอ้นี่ดีกว่าน่าจะปลอดภัย
ระเบิดบ้าน
มั้ง
คือตอนเนี้ยจรวดมันต้องการจะบินหนีมากดูดิโคตรทรมานจรวดเอาหายไปไหนวะ
เติร์ด
เห็นปะแล้วจรวดมันต้องการจะบินหนีอ่ะ อ้าวเฮ้ยถล่ม เรียบร้อยไอ้กาตายเฮ้ยจรวดถล่มโอ้โหจรวดหงายท้องเอาตกน้ำเลยวะเอาแตกเรียบร้อยเออแตก
เกือบตาย
ตายหมดทุกคนไม่มีใครรอดเลยครับ
มันก็ หน่อย
เฮ้ยโอ้โหรอดสองคน
โอ้ คนรอดจากเยอะ
รอดได้ไงวะรอดสองคน
โอ้ยใครได้ช่วยด้วย พี่ทำไมผมเลี้ยวไม่ได้อะ
ไม่รู้อ่ะคุณขับผมจะรู้หรอ
อ๋อ ไอ้กาเข้าไอ้กาเข้าไอ้กาเข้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 าฝนกดฝนกดฝนกด
คุณกดอะ อะไรวะผมต้องเดินแบบนี้พี่
ฝนกดฝนกด ไอ้กาเข้ามาดิ
อ๋อประตูอยู่
มึงมองหันมาในกระช่างมันเข้ามาเลย
ใครเดินแบบนี้เหรอ
เขาบอกเขาอย่างนี้เลย ไอ้ก้าเลี้ยวซ้ายไอ้ก้าอ่ะตรงตรงไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้าตรงไอ้ก้าตรงไอ้ก้าตรงไอ้ก้าเลี้ยวซ้าย ถอยหลังเลี้ยวซ้าย
เอ๊ะเข้ามาแล้ว
เออนั่นแหละ สวยกันก็พอแล้วชนะแล้ว
ยังชอบเลยอ่ะ
อากา reset ไอ้ก้า reset ถึงจะหายต้อง reset
เอาจริงดิ
เออต้อง reset ไม่งั้นไม่หายเอาไปแล้วไอ้ก้า
บายครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับให้คนอื่นดูนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายไอ้ก้าบอกดิ
ฮัลโหลครับแม่
Nope.